สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกคน พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องนิยายเสียงของเรา และในวันนี้นะครับ เราก็มีนิยายวายรักแบบตอนยาว มาให้ทุกคนได้รับฟังกันด้วยนะครับ ซึ่งนิยายเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า อริรักมาเฟีย บอกเลยครับว่าเรื่องนี้ทั้งสนุกและครบรสแน่นอน จะสนุกอย่างที่ว่าไว้หรือเปล่า ไปรับฟังกันได้ด้วยตัวเองได้เลยครับ อริรักมาเฟีย คำโปรย เรื่องราวของชายหนุ่มตระกูลมาเฟียสองคน พวกเขาทั้งคู่นั้นเป็นศัตรูกัน เป็นศัตรูสาบาน พวกเขาไม่เคยแม้แต่สบตากันและกัน แต่ทว่าเมื่อเอ่ยชื่อคนใดคนหนึ่งต่อหน้าอีกคน รับรองเลยว่าจะต้องแตกสลายกันไปข้างหนึ่งอย่างแน่นอน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกเขาถูกพามาพบกันด้วยมือที่บิดเบี้ยวแห่งโชคชะตา ไฟแรงแห่งความปรารถนาจะลุกโชนหรือมอดดับไป ไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยครับ บทที่หนึ่ง มุมมองของบุคคลที่สาม ไม่มีใครไม่รู้ว่ามีสองตระกูลมาเฟียที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเมือง ซึ่งก็คือตระกูลริเวล่าและตระกูลเฮอร์นันเดส ซึ่งทั้งสองตระกูลนี้ปกครองเมืองแทบทุกหย่อมหญ้า ตระกูลริเวล่าเป็นคนแรกที่เริ่มธุรกิจกัญชาในเมืองเล็กๆที่ยากจนของพวกเขาเพื่อหารายได้และเติบโตด้วยความก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว และในไม่ช้ามันก็ขยายไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่พวกเขาต่อรองเอาไว้มาก ผู้นำริเวราและผู้นำเฮอร์นันเดสผู้ล่วงลับ ต่างเป็นเพื่อนสมัยเด็กของกันและกัน ตระกูลของผู้นำริเวล่าไม่ได้ร่ำรวยหรือว่ายากจน พวกเขาสามารถเลี้ยงปากท้องได้อย่างพออิ่มพอกิน ไม่สามารถพูดได้เหมือนกันว่าเกี่ยวกับเฮอร์นันเดสและตระกูลของเขานั้น แม่ของเขาต้องทำความสะอาดบ้านและดูแลเด็กเพียงเพื่อให้หัวหน้าตระกูลอยู่เหนือน้ำ สามีของเธอเสียชีวิตขณะทำงานในเหมือง ทำให้เธอต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆพร้อมกับเด็กชายสองคนและเด็กหญิงตัวเล็กๆ พี่น้องของริเวล่าเป็นคนที่เร่งรีบ งานทุกประเภทไม่ว่าจะมีลักษณะใดก็ตาม ตราบใดที่สามารถจ่ายค่าใช้จ่ายได้ มันก็เพียงพอที่จะทำโดยไม่ถามคำถามใดๆทั้งสิ้น พวกเขาเป็นพี่น้องกันสามคน และแม้แต่ตอนเด็กๆ คุณคงไม่อยากยุ่งกับพวกเขา สิ่งหนึ่งที่เป็นที่รู้จักในเมืองเล็กๆของพวกเขา ก็คือมิตรภาพของผู้นำริเวรากับพี่น้องเฮอร์นันเดสคนหนึ่ง ดังคำกล่าวที่ว่า เงินนั้นเป็นรากฐานของความชั่วร้ายทั้งหมด ในขณะที่พวกเขาต่อสู้ดิ้นรนเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง และเชิดชูชื่อเสียงของวงตระกูลของตนอย่างภาคภูมิใจนั้น พวกเขาก็ได้เดินหลงทางไปที่ไหนสักแห่ง ระหว่างนั้นและไม่มีทางหวนหลังกลับ ใครทรยศใคร พวกเขาได้รับจากพี่น้องร่วมสายเลือด สู่ศัตรูและแบ่งแยกเมืองในกระบวนการต่อมายังไงนั้น สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือความแค้นเหล่านี้จะเป็นมรดกที่พวกเขาจะฝากไว้ให้คนรุ่นต่อไป เวลาผ่านไป ณ ตอนนี้ก็เป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว ที่ตระกูลของริเวล่าและตระกูลเฮอร์นันเดสยึดครองท้องถนนในเม็กซิโกและที่อื่นๆ แต่สาเหตุของการแข่งขันของพวกเขาดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่จะคงอยู่ตลอดไประหว่างตระกูลสองตระกูลนี้ ผู้นำของตระกูลริเวล่าเสียชีวิตเมื่อสองปีก่อน ก่อนที่จะมอบธุรกิจของตระกูลให้กับลูกชายของเขา เขาจัดการแบ่งแยกทั้งหมดด้วยความช่วยเหลือจากพี่ชายสองคนของเขาที่แก่เกินกว่าจะรับหน้าที่และยกภาระหนักทั้งหมดได้ ดังนั้นมันจึงถูกส่งมอบให้กับผู้อาวุโสริเวล่าลูกชายของเขาอย่างถูกต้อง ผู้นำริเวล่ามีลูกชายหนึ่งคนและลูกสาวสองคนเท่านั้น ลูกสาวคนสวยของเขาซึ่งเขาไม่ลังเลที่จะฆ่าโดยจับให้แต่งงานกับชายผู้มั่งคั่งทางตอนเหนือของรัฐ และลูกชายของเขาเปเรสอยู่ในสายเลือดที่ถูกต้องในการสืบทอดธุรกิจของตระกูล รุ่นพี่ริเวร่าไม่เคยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างพ่อกับเพื่อนสนิทของเขา แต่เขาถูกเลี้ยงดูมาไม่ให้ถามคำถามที่ไม่เหมาะสมกับผู้อาวุโส สิ่งเดียวที่เขารู้คือ ตระกูลของเขานั้นเกลียดชังและเคียดแค้นตระกูลเฮอร์นันเดสมาก และแค่นั้นเองเขาได้รับความเคารพและความหวาดกลัว และนั่นเป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่งในธุรกิจประเภทนี้ ชื่อของคุณต้องสร้างความหวาดกลัวและหวาดหวั่น ผู้อาวุโสริเวร่าเป็นพ่อที่น่าภาคภูมิใจของทั้งสอง เขาแต่งงานกับลูซิต้าที่สวยงาม ลูกสาวของผู้ว่าราชการจังหวัด และมีบุตรชายสองคนที่งดงาม ลูกชายคนแรกของเขานั้น ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม และเป็นดั่งแก้วตาดวงใจของเขา ลูซิต้ามีปัญหาในการตั้งครรภ์ และพวกเขาก็ล้มเลิกความพยายามหลังจากการแท้งบุตรภายหลังคลอดบุตรคนแรก แพทย์เรียกสิ่งนี้ว่า ปาฏิหาริย์ เมื่อลูซิต้าตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง นั่นจะอธิบายช่องว่างระหว่างอายุ ระหว่างลูกชายสองคนของเขา เอสเตบัน เปเรส ริเวล่า อายุ ยี่สิบสาม ปี ขณะที่น้องชายของเขาอายุเพียงแค่เก้าขวบเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ผู้อาวุโสริเวราก็ภูมิใจในตัวลูกๆของเขา และนับเป็นพรอย่างยิ่งที่พวกเขาได้รับลูกชายสองคน ผู้นำเฮอร์นันเดสเสียชีวิตเช่นกัน โดยทิ้งทรัพย์สินของเขาเอาไว้ให้กับลูกชายสองคนของเขา และอีกครั้งหนึ่งที่ชายชราทั้งสองทิ้งตระกูลไว้ในความมืดมิด ว่าทำไมพวกเขาถึงได้เกลียดกัน เพียงเพราะพวกเขาจำเป็นต้องทำอย่างนั้นเหรอ ปาโบ คนโตของเขารับหน้าที่โดยได้รับความช่วยเหลือจากพี่ชายและลูกชายของพวกเขา พวกเขานั้นเป็นตระกูลที่มีอำนาจ แต่ก็ไม่มากเท่ากับตระกูลริเวล่า ทุกคนรู้ว่าพวกเขาเข้าสู่ธุรกิจนั้นได้อย่างไร โดยได้รับความช่วยเหลือจากตระกูลริเวร่า นั่นคือสิ่งที่ผู้นำเฮอร์นันเดสเกลียดจนลมหายใจสุดท้ายของเขา ต้องจำไว้ว่า ไม่ว่าเขานั้นจะทำอะไร ไม่ว่าเขาจะรวยแค่ไหน ผู้นำริเวร่าก็มักจะนำหน้าอยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม คุณคงไม่ต้องการที่จะข้ามเส้นทางกับพวกเขาหรอก พวกเขาได้รับชื่อเสียง และเขาทำให้แน่ใจว่าลูกชายของเขานั้นรู้ว่าจะไม่ทำเรื่องนั้นก่อนที่จะเตะถังให้พังทั้งหมด ปาโบ ลูกชายคนโตของผู้นำเฮอร์นันเดส มีลูกชายคนหนึ่งและลูกสาวสองคนกับลาเป้ ภรรยาคนสวยของเขา ลูกชายของเขาคือความภาคภูมิใจ ไม่ใช่ว่าเขานั้นไม่รักลูกสาวของเขานะ แต่ในตัวลูกชายของเขา รูดี้ เขาได้เห็นทายาท ผู้สืบทอด รูดี้นั้นอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นเจ้าชาย และยังเป็นน้องฝาแฝดของเขาที่เป็นดังเจ้าหญิง เขานั้นรักลูกของเขามากๆ ใครก็ตามที่กล้าเอานิ้วไปแตะที่ผมของรูดี้ เขาจะฆ่าทิ้งให้หมด เวลาต่อมา ณ มุมมองของเอสเตบัน ผมออกมาจากห้องทำงานของพ่อด้วยความโกรธ หลังจากประชุมกันเกือบสองชั่วโมง ผมเนี่ยเคารพผู้ชายคนนั้น แต่ทว่าบางครั้งเขาก็อาจรู้สึกเจ็บปวดได้ ผมเข้าใจ การเดินในเส้นทางนี้นั้นไม่ปลอดภัย แต่ผมไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว ผมอยากลงสนาม ผมต้องเตรียมพร้อมหากจะรับช่วงต่อสักวันหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป ขังผมเอาไว้ในบ้านหลังนี้ เหมือนนกในกรง เขาบอกแค่เพียงว่า จนกว่าจะถึงเวลาที่ปลอดภัย พ่อเนี่ยทำกับว่าจะมีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นนั่นแหละ ผมร้องโอดครวญเข้าไปในครัวเพื่อเอาน้ำ เมื่อแม่เดินเข้ามาพร้อมกับเฮกเตอร์ สวัสดีครับแม่ แม่เห็นลูกทะเลาะกับพ่ออีกแล้วเหรอ เธอยิ้มในขณะที่เฮกเตอร์เล่นโปเกมอนอย่างยุ่งและเล่นโทรศัพท์โดยใช้ปลายลิ้นยื่นออกมาข้างปาก เขาไม่ปล่อยโทรศัพท์เลยตั้งแต่เจอเกมนั้น เขาดูไร้กังวลมาก ไร้เดียงสา และผมอยากให้เขาอยู่แบบนั้น ตราบเท่าที่ผมสามารถเก็บเขาไว้แบบนั้นได้ ผมคิดถึงวันเวลาเหล่านั้นที่ผมกังวลเพียงว่า พ่อจะซื้อของเล่นอะไรให้ผมต่อมา ผมแค่เบื่อมันนะครับแม่ ผมได้แต่ทำงานตรวจสอบบัญชี แล้วก็โทรประสานงานไม่หยุด ทำไมผมถึงออกไปทำงานข้างนอกบ้างไม่ได้ ผมถอนหายใจอย่างหงุดหงิด และกำขวดน้ำที่ตอนนี้กำลังขย้ำมันไว้ โธ่ ไม่เอาน่าลูก ลูกเองก็รู้ดีว่าทำไมนะลูกรัก นี่ ทำไมไม่พาเฮกเตอร์ไปว่ายน้ำล่ะฮะ แม่รู้นะว่ามันจะดีสำหรับเขา หมายถึงว่าดูเขาสิ แม่กังวลเหลือเกินว่าเขาจะตาบอด เพราะเอาแต่จ้องมองโทรศัพท์ตลอดทั้งวันน่ะ แม่ของผมหัวเราะเบาๆ ทำให้ผมยิ้ม ในขณะที่เราทั้งคู่จ้องมองเด็กชายไร้เดียงสาตัวน้อย ที่อยู่ตรงหน้าเราในตอนนี้ เฮกเตอร์ เขาคงจะสัมผัสได้ว่าสายตาของเราจับจ้องไปที่เขาตั้งแต่เขายกจมูกขึ้นจากหน้าจอโทรศัพท์ เพื่อมองระหว่างเราด้วยสายตาที่น่าสงสัย ครับ มีอะไรหรือเปล่า เราหัวเราะในขณะที่เดินไปรอบๆเคาน์เตอร์ห้องครัวและไปหาพวกเขา และแย่งโทรศัพท์ของเขาไป ขณะที่ผมลูบผมหยิกหยักโศกของเขา ไม่นะ ไม่เอา ผมกำลังจะจับตัวหนึ่งได้แล้วเนี่ย เขาหันไปหาแม่และเห็นได้ชัดว่ากำลังขอความช่วยเหลือ นี่ไปว่ายน้ำกันเถอะเฮกเตอร์ และถ้านายวางโทรศัพท์ลง พี่สัญญาว่าจะหารองเท้าผ้าใบที่นายต้องการมาให้ ผมยิ้มและใบหน้าของเขาก็เป็นประกาย ก็เป็นข้อเสนอที่ดีนะ เอาสิ ไปกันเถอะ ผมหัวเราะจับมือเขาขณะเดินไปที่สระว่ายน้ำในร่ม โดยให้แม่ที่อยู่ในครัวส่งมอบรอยยิ้มมาให้พวกเรา เวลาต่อมา อาหารเย็นคืนนี้นั้นเป็นมื้อพิเศษเบาๆ ส่วนใหญ่เราก็แค่หัวเราะกันไปมาที่เฮกเตอร์เล่าเรื่องราวต่างๆ และแม่ก็หยอกเย้ากับพ่อเพื่อป้องกันไม่ให้ผมและเขาทะเลาะกันอีก ผมเนี่ยรู้ดีว่าพ่อเขารักผมมากแค่ไหน พ่อเนี่ยเขาเป็นคนพูดน้อยและแสดงออกในแบบของเขาเอง ในแบบที่เราและตระกูลของเขาต่างคุ้นเคย รอยยิ้มเล็กๆน้อยๆปรากฏบนริมฝีปากของผม ขณะที่ผมนั่งตรงข้ามกับพ่อ ผมมองดูเขายิ้มและพยักหน้าให้กับสิ่งที่แม่อธิบายให้เขาฟังด้วยความกระตือรือร้น นี่ เอสเตบัน มาหาพ่อที่ห้องอ่านหนังสือก่อนเข้านอนได้ไหม หรือว่าคืนนี้ลูกไปไหนกับเพื่อนๆหรือเปล่า จะออกไปข้างนอกหรือเปล่าล่ะ แต่ลูกก็รู้กฎเกี่ยวกับข้อตกลงระหว่างบ้านเรานะ พาบอดี้การ์ดไปด้วยและอย่าละสายตาจากพวกเขาตลอดเวลา ผมรู้นะครับพ่อ ผมพยักหน้าขณะหลับตาพร้อมกับท่องบทที่ผมคุ้นเคยเกือบทุกวัน พ่อเนี่ยผมแค่จะไปไหนไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ ก็ต้องให้พาบอดี้การ์ดติดตามไปด้วยเป็นขโยง ผมละเซ็งจริงๆ ที่ต้องอยู่ในสายตาและการต้องถูกรายงานจากพวกเขาตลอด เขาพยักหน้าเช็ดปากด้วยผ้าเช็ดปากสีขาวที่วางอยู่ข้างจานอาหาร แล้วลุกขึ้นจูบแม่ที่นั่งอยู่ แล้วลุกออกจากโต๊ะไป อะไรล่ะครับแม่ แม่ไม่ต้องพูดเลยนะ ว่าเขาทำทั้งหมดเนี้ย เพราะว่าเขารักผมเนี่ย ผมรู้ว่าแม่จะพูดประโยคพวกนี้ ผมพยักหน้าให้แม่ อีกบรรทัดหนึ่งที่ผมคุ้นเคย แม่เอาแต่บอกว่าทุกอย่างที่พ่อทำทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่ารักผม แม่พยักหน้ากลับด้วยรอยยิ้ม พร้อมยกแก้วไวน์ของเธอขึ้นมา ขณะที่ผมรวบผมของเฮกเตอร์ แล้วเขาก็หันมาหาผม พร้อมส่งยิ้มมาทางผม ผมเลือกบอดี้การ์ดห้าคน และขอให้พวกเขาติดตามผมและเพื่อนๆ ในขณะที่เราออกไปดื่มกัน ในสถานที่โปรดของผม เพื่อนของผมทุกคนนั้นเป็นเด็กมาเฟียกันหมด ผมหมายถึงว่าพ่อแม่ของพวกเราเนี่ยต่างทำธุรกิจร่วมกัน และนั่นก็ทำให้เราเป็นลูกๆของตระกูลมาเฟีย คุณไม่สามารถเชื่อใจใครได้ ซึ่งหมายความว่าไม่มีบุคคลภายนอกวงกลม ความสัมพันธ์ของพวกเราค่อนข้างแน่นแฟ้น เราจอดรถระหว่างรอบอดี้การ์ดเข้ามาและรักษาความปลอดภัยก่อนที่จะเข้าไปข้างใน ผมกำลังคุยกับมิกกี้ซึ่งนั่งอยู่เบาะหลังกับผม ก็มีบอดี้การ์ดคนหนึ่งรีบกลับมาเคาะประตูหน้าต่างกระจก ผมกลิ้งกระจกลงเพื่อให้เขามองอย่างกดดันเพื่อพูด ผมขอโทษด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าคืนนี้เราจะเข้าไปไม่ได้ อะไรกัน ผมคำรามจนเขาสะดุ้ง ขณะที่ผมก้าวลงจากรถ โดยมีมิกกี้ตามมา ทันใดนั้น ผู้จัดการก็ออกมาจากผับ ที่วิ่งมาหาผมด้วยท่าทางขอโทษ สวัสดีครับท่าน ผมต้องขอโทษอย่างสุดซึ้ง ผมไม่รู้ว่าคุณจะมาที่นี่คืนนี้ พวกเขามาถึงในนาทีสุดท้าย และเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ อะไรกัน พวกเขาที่ว่าน่ะ เป็นใคร ผมคำรามอีกครั้ง มิกกี้ตบไหล่ผมอย่างเห็นได้ชัด ราวกับว่ากำลังจะหลุดออก เอ่อ เขาก็คือ เฮอร์นันเดสครับ คนของตระกูลนั้น ผู้จัดการกระซิบด้วยความกลัว ฉันต้องการให้พวกมันออกไป เดี๋ยวนี้ เฮ้เฮ้ไม่เอานะเพื่อน ใจเย็นๆสิ ฟังนะ ซินยอเปเรสจะไม่พอใจ ถ้าคุณทำอะไรโง่ๆ มาแขวนที่เปลของผมกันเถอะ ผมดื่มเหล้ามามากพอแล้ว มิกกี้ให้เหตุผลอย่างใจเย็น ขณะที่ผมจ้องมีดสั้นไปที่ผู้จัดการที่ก้มหัวลงต่ำ พวกนั้นน่ะกำลังทำอะไร ประชุมหารืออะไรกันอย่างนั้นเหรอ เอ่อ ไม่ใช่นะครับท่าน พอดีว่าลูกชายของผู้นำเฮอร์นันเดสกำลังฉลองวันเกิดแฟนสาวของเขานะครับ <laughs> แล้วพวกมันเนี่ยไปหาที่อื่นทำแบบนั้นก็ไม่ได้หรือไงฮะ นี่ มีเหตุผลหน่อยนะ เขาทำธุรกิจที่นี่ เขาไม่สามารถเตะคนออกไปได้ เพียงเพราะว่าเรื่องพวกนี้หรอกนะ แต่นี่ มันคือฐานของเรานะเว้ย ผมตะโกนออกไป เออ ฉันรู้นะ แต่ว่าเอาเหอะ ปล่อยมันไปเถอะนะวันนี้ มิกกี้ขอร้องผม ผมถอนหายใจพยักหน้า เด็กชายเฮอร์นันเดสคนนั้นน่าจะต้องขอบคุณมิกกี้ เขาอาจจะแค่ขยายวันเวลาของเขาออกไป นี่ เดี๋ยวก่อน รู้อะไรไหม ส่งแชมเปญที่ดีที่สุดและแพงที่สุดไปให้พวกเขา บอกสาวเจ้าของวันเกิดและแฟนของเธอด้วยล่ะ ว่ามันมาจากฉัน ผมยิ้มในขณะที่มิกกี้ส่ายหัว พร้อมกับหัวเราะเบาๆ เขาคงไม่คิดว่าผมจะปล่อยมันไปแบบนั้นใช่ไหม ผมคงต้องแกล้งแหย่มันเล่นซะหน่อยแล้วล่ะ เจ้าลูกชายของตระกูลเฮอร์นันเดสนั่นน่ะ <laughs> ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่ง ในตอนหน้าเนี่ยชายหนุ่มทั้งสองคนต่างจะต้องเจอกันแล้วนะครับผม เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น จะมีแผนเย้าแหย่อะไร แกล้งลูดี้หรือเปล่า มาร่วมติดตามกันต่อได้ในตอนหน้าห้ามพลาดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ และการกดติดตามจากคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันในตอนต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปแล้ว บ๊ายบายครับ